มันคนละอันกันนี่ น้ำยางกับอยู่น้ำยาง
อันนี้ อันนี้เขาจะไปใส่ครับ
ให้ไปซื้อแก้วครับ
แก้ว
แก้วมากินกับมะม่วงครับ
ว้าว กินกับบักม่วง
รักมะม่วงโรงเรียนครับ
<laughs> ว้าวไป
ก็ร้านไหน
ร้านนี้ล่ะ ร้านนี้เขาเสือ เข้ามาเยอะเท่าไหร่แล้วนะ
ท้าให้คุณลอง
เดี๋ยวตาม
เดี๋ยวให้เขาไปซื้อนะครับ
เอาไปกินกับหยัง
เอากินครับ บักม่วงครับ
มะม่วงอยู่ต้นติ เอาร่วมกันได้บ่
ลองมาก่อน
รวมเลยครับ
ลองมาเลยครับ เมื่อไหร่ครับได้ได้นะ
โอเคครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้อ๋อมีคนโทรมา
เรามีคนโทรมาครับตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวถือให้ โอเคครับ เดี๋ยวถึงเวลาไปเอาแม่งเหรอมะม่วงนะครับผม
ครับเราถึงเวลาเราจะไปเราเอามะม่วงม่วงมะม่วงน้อยนะครับ ครับเราได้แก้วมาแล้วครับ
ได้แก้ว <laughs> แก้ว
เราจะไปรักม่วงเลย
มะม่วงน้อย โอเค อันนี้เป็นวิว ข้างหลังโรงเรียนกำมะลาไสยนะครับผม
ครับมะม่วงนะครับท่านผู้ชม
คือมันหล่นเต็มพื้นนะครับ
ครับระวังครูนะครับ จากครูด้วย
ไม่มีใครเอาก็เลยมาเอานะครับมันหล่นเต็มพื้นเลยนะครับ ก็ถือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย เอางี้นะ
ดึงเอาอ่ะต้องสูงอ่ะบอล ต่ำหมดแล้วหรอกว่า
เฮ้ย เก็บ
เก็บครับเก็บครับ
เก็บกันนะครับ มีแนวใส่ป่ะเพื่อนกูกูหยิบได้สามหน่วยเองได้เนี่ย
บอลนั่งขึ้นมานะ
โอเค
แค่เราอามุกุสิบได้ซื้อกันไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวดูหน้านะครับ
ดูหน้าเลยครับ
หน้า
หน้าแก้วครับ
<laughs> เที่ยวเที่ยวนี่นี่เนี่ยเดี๋ยวมาใส่มือนะ
เอาไปล้างก่อนนะครับมันจะที่แตกได้
ป้าป้าพ่อแล้วปะเดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่ม บอยมึงถือซอยกูน่ะ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปล้างน้ำกัน
เอา
โอเคเดี๋ยวเราล้างกันนะครับ เออกูรู้สัตว์ต่อไปอ่ะ
กินกินกิน
คือว่าจะ
มั่วกินดิ
กินทำไม
เอามากินหรอ
ถือไว้ให้
เอากินแม่ก็ซื้อไว้ให้ก็ได้
สูบ่กินกูกินเอง
เอา บอย
นี่กัดออก
มาเลย เด้อ สวยกว่าหมูก็ได้
เดี๋ยวกินจับขึ้นมาใส่เป็นคำในเบิ้งนะ
เดี๋ยวนะครับ
ขอนักหนัก เดี๋ยวฟังถ่ายแล้ว
โย่
หนึ่งสอง
เป็นไงครับ
มันกับแซ่บเนาะเอา
เป็นเป็นสี
เป็นไงไปใส่ ไปข้างล่างมึงนะ อืม
อืม
ไปผ่านน้องแสบแสบบ่
มันเข้มบ่น่าใจหลายอ่ะ ใจหลายมันเข้มจ้ะ
อืม
อืม แต่หลายแต่มันสิเข้ม หัวเป็นไงหรือวะนี่กึบบ่ได้
อืมบอกแล้วให้กับปี
ใช่ครับ
กะปิมันเข้มบ่
อืม
อยากอยากกินอยากคุยไงหลายเด้อโซ
เข้มปานนั้นได้บ่
น้องเข้มเหมือนกันเลยว่ากับพ่อกิน
กินมึง
ดูมาเพื่อนมาทาน
นะครับขอรับประทานกันนะครับ
ตาบ่เป็นตามีใครเป็นไง อยู่ต้นนี่ล่ะต้นมะม่วงนี่ล่ะ